คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมนะ Cj slot วันนี้ก็มีอยู่ในหน้าเกม Wild Bandito นะก็ถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่อาจจะ เรียกว่าเก่าก็เก่าได้ทุกคนนะแต่ว่ากลับมาฮิตอีกรอบแล้วนะสำหรับเกม Wild Bandito นะครับผมนะก็วันนี้มีเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกแจ้งกันมาในตัวกลุ่มโบนัสไทม์นะครับผมนะสำหรับใครสนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยไปดูเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกแบบผมที่มาในวันนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าทุกคนนะ ก็วันนี้จัดทุนมาไม่หนักเท่าไหร่เนาะ66 บาทถือว่าเป็นทุนที่ ปั้นยากนิดนึงนะทุกคนนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองปั้นดูแล้วกันทุกคนนะ เพราะว่า มีพี่ๆในกลุ่มเนาะเขาบอกมาว่าเอ้ยวันนี้ Wild Bandito มานะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกมันก็ถือว่าเยอะใช้ได้ทุกคนนะ แล้วบางคนเอาทุนมาน้อยกว่าผมอีกทุกคนเอามา 30-40 เงี้ยไม่รู้ว่าเขาปั้นไปได้ไงผมก็ลองไปตามละไปตามมาประมาณ 2-3 รอบละไม่ได้ทุกคนปั้นไม่ไหวจริงๆอย่างว่าแหละวันนั้นช่วงนั้นมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเอ้า เฮ้ย เข้าฟรีเฉยเลยทุกคนฮะ <coughs> เดี๋ยวก่อน กี่หมุนนะประมาณ10 กว่าหมุนทุกคนประมาณ10 กว่าหมุนได้เข้าฟรีแล้ว โอ้โหเข้าฟรีเร็วแต่เน็ตหมุนมาก คือมันแล้วแต่ดวงทุกคนนะเนาะว่าเอ้ย ใครจะแบบเล่นทุนน้อยเท่าไหร่แตกเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าทางที่ดีตามเวลาโบนัสมาดีกว่านะครับผมนะถ้าเวลาโบนัสแจ้งเข้ามาปุ๊บก็ตามกันได้เลยนะไม่ว่าจะดวงไม่ดีอย่างน้อยก็มีโอกาสเสียได้น้อยกว่านั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าพี่คนนั้นเขาน่าจะ ดวงดีด้วยนะบวกกับเวลาโบนัสด้วยก็เลย จัดไปจุกๆกันคนนะ30 บาทจัดไปเป็นพันกว่า โอ้โหนี่แบบยอมใจเลยเล่นไปได้ไงตรงนะ เขาต้องเล่น bet อะไรกันไม่รู้น่าจะประมาณ bet 2อะผมว่า bet 1เนี่ย ถ้าจะเล่นแบบให้ combo แบบแตกหนักๆได้ยาก เพราะว่าส่วนมากใครที่เล่น bet 1อ่ะมันจะมีแต่แบบ มีแต่น้ำอะทุกคนนะเนื้อไม่มีอ่ะ นั่นแหละ คือมันมีแต่ combo เยอะก็จริงอะยอมรับเลยว่า bet 1เนี่ย combo เยอะจริงแต่ว่า ในการจ่ายตัวพงตัวแพงอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ทุกคน ก็ต้องแบบ ทำใจนิดนึงเนาะถ้าใครที่สายทุนน้อยนะครับผมนะแต่ว่า โอ้โหเปิดมาก็ฟรี154 บาทว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เปิดมาแม่งเข้าฟรีจ่ายสวยมากทุกคนนะ เดี๋ยวต้องมีปรับ bet แล้วล่ะทุกคนผมขอไปเล่น bet 5แล้วกันอ่ะก็ถือว่าเป็นการที่ ไม่ได้ปรับ bet สูงมากเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวบอกนะว่านึกว่า free game มาอีก ตกใจแล้วนะถ้า free game มาอีกนี่บอกเลยว่า double แตกนะทุกคนนะ อ่ะ bet 5ของเรา เข้าฟรีไวมากทุกคนนะเนี่ยหรือว่าเขาอาจจะฟลุกเข้าฟรีไวก็ได้ไม่แน่ว่ะทุกคนคือเข้าฟรีไวปุ๊บแล้วมันมีทุนไงเราก็สามารถเล่นแบบ bet สูงๆได้ไง เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าผมเล่นแบบเขาเรียกว่า bet 5เนาะทุน60 บาทเนี้ย กดไปประมาณ 10 ทีแม่งก็กินไป50แล้วทุกคน ก็เหลือประมาณ10 กว่าบาทอะไม่น่าจะมีดวงขนาดนั้นนะผมเป็นคนที่แบบ ดวงเกมอื่นไม่ค่อยดีแต่ว่าเล่นมาจองเนี่ยพวกเนี้ยเล่นแล้วแบบขึ้นเล่นแล้วแบบได้ ก็ต้องติดตามมานะรอดูไปก่อนแล้วกัน ว่ามันจะมี combo มาดีๆหรือเปล่า แต่ผมว่านะในการที่เล่นแบบ Wild Bandito เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมันถูกโฉลกกับการ auto มากกว่า อันนี้ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมนะแต่ว่า ส่วนตัวผมไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าผมเล่นแบบเขาเรียกว่า auto มัน combo มากว่า นี่ก็แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนเลยละอุ้ยเรียบร้อยเข้า free game ฟรีโอ้โหไหลไปหัวกะโหลกไหลน่าเกลียดมาก นั่นไงว่าละถ้ามันไหลไปอย่างนี้นี่ไอตัวแถวหลังนี่ไม่ยอมเข้าแน่ๆทุกคน เฮ้ยตัวทองเยอะนะถือว่าตัวทองโอเคมากๆทุกคนนะวันนี้แต่ว่า combo ยังไม่จัดจ้านนะ ก็ต้องรอดูก่อนเพราะว่าวันนี้เขาฟรีเร็วอะเนาะ เพราะปกติอะแบบจากหลายๆครั้งที่เล่นอะไม่ว่าใครก็ช่างเหอะ มันไม่ค่อยจะเข้าฟรีเร็วอะทุกคนนะ คือเล่น Wild Bandito ผมก็ไปหาข้อมูลจากหลายๆคนในกลุ่มเนาะพี่ๆแบบในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาว่าเฮ้ยเล่นแบบนี้ประมาณนี้อย่างนี้นะเทคนิคอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยอยู่ในตัวกลุ่มหมดเลยฮะใครที่ อาจจะเอ้ยเริ่มเล่นใหม่หรือว่า อาจจะคิดไม่ออกเนาะมีทุนแต่ว่า ไม่รู้จะไปเล่นเกมอะไรก็แนะนำว่าเข้าตัวกลุ่มประธานมานะครับผมนะบอกเลยว่าไม่เสียค่าเข้ากลุ่มนะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะ แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยเนาะก็ลองไปติดตามกันได้นะครับผม พี่ๆในกลุ่มเขาก็แนะนำเทคนิคสูตรกันดีมากๆนะอยู่กันเยอะมากๆในตัวกลุ่มนะครับ โอ้ยเคดอกนี้200กว่าบาทว่ะ เรียบร้อยว่ะคิวตรงนี้ว่ะภาษาอังกฤษทำไมเชื่อมเยอะจังวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้พวกกีตาร์ไอ้พวกที่แบบเขย่าอะไรพวกแก้วนงแก้วนะ ไม่มี combo วิ่แต่ว่านี่ขนาดภาษาอังกฤษนะทุกคนนะ340 บาทอะ เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็โอเค ดีกว่าแบบไอ้พวกแก้วนงแก้วน้ำกีตาร์ที่มันจ่ายแบบ หลัก10 20 30อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งอะเห็นตัวเขาเรียกว่าตัวแพงๆอะ อย่าไปคิดว่ามันจะจ่ายแพงตลอดนะ ตัวแพงบางตัวจ่ายน้อยกว่าแบบพวกที่แบบ ไอเนี้ยมันจะมีคูณไประดับของมันอีกทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยตัวนี้มันจ่ายแพงสุดแล้วมันจะต้องแพงสุดอย่างเดียวไม่ใช่นะ มันมีโอกาสที่จะจ่ายน้อยกว่าตัวที่แบบจ่ายถูกๆเลยก็ได้ อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะปรับเปลี่ยน bet แล้วแหละทุกคนว่าเอ้ยให้ bet ไหนมันมี combo ดีที่สุดอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ผมปั้นมาได้ประมาณ400กว่าละเดี๋ยวจะไปลอง bet 10ดูนะอันนี้คือไปลอง bet 10นะครับผมถ้ารู้ว่า bet 10ไม่มาเราก็ ไปเล่น bet อื่นดีกว่า bet กง bet 9อะไรเงี้ย โอ้30เยอะไป เพราะว่า ตะกี้เราก็ auto เนาะ auto combo มาดีนะทุกนะก็จัด auto อีกสักหน่อยแล้วกัน มาหรือเปล่า ดูเงียบๆนะเราอะ ดูเงียบๆนะช่วงเนี้ยแปลกๆนะ เริ่มต้นมาก็แบบไม่ค่อยสวยแล้ว combo จะแบบนำชงนำใช้ก็ไม่มีทุกคน combo เปิดขบวนหายเกลี้ยงนะทุกคนนะ เหลือแต่ bet อะไรเอ้ยเหลือแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ดูดิ แต่เอาจริงๆนะใจก็อยากลุ้นให้มันได้แบบเขาเรียกว่า พวกตัวแพงๆบ้างอะทุกคน เนี่ยเริ่มลงแล้วเห็นปะเห็นปะ จาก400-500 500-600เมื่อกี้ลงมาเหลือแค่300กว่าแล้วนะเฮ้ย free game สวย free game bet 10มาแล้วของจริงเริ่มจากนี้เลยทุกคน บอกเลยว่าไอที่เข้า free game ตะเกียเร็วๆอะbet 3 bet 5กระจอกไปเลยทุกคนบอกเลยว่ากระจอกไปเลยเดี๋ยวรอดูอันนี้ของจริงกว่าทุกคนนะ เป็นไงเรียบร้อยเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วนะคอมโบ อันนี้มันผ่านไป7หมุนแล้วนะ ประมาณ7หมุนได้แล้วนะแต่ว่า ยังอยู่ที่80กว่าบาทอยู่เลยอะ เฮ้ยมันมารอบหลัง มันมารอบหลังทำไมยิ่งพูดยิ่งเหมือนปลอบใจตัวเองวะ ไม่เป็นไรทุกคนนะ ไหวแหละ ไหวแหละใช่ปะ ใช่ปะเรียบร้อย76บาทโอ้โหอยากจะบ้าตาย free game bet 10ไม่ต้องเข้าเหอะอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะ โอ้โหสวยแล้วทุกนะ400กว่าบาทผมไปหมดเลยว่ะ400 500เลยเมื่อกี้เกือบ500แล้วแหละหรือว่าถึงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันคนนะไม่ได้ดูจำนวนเงินเลยอะ พยายามดูแต่แบบคอมโบในหน้ากระดานอย่างเดียว เรียบร้อย เรียบร้อย2ดอกแน่นๆ3ดอกเน้นๆจุกๆเลยโอ้โห <laughs> เบ็ด10กินหมดเลยทุกคนนะอันนี้ขนาดเข้าฟรีเกมแล้วนะ โอ้เดี๋ยวเราไปเล่น bet อื่นกันดีกว่าวะทุกคนนะ ขอลอง bet 8แล้วกัน อ่ะ ไม่ออตรง auto ละกดเองนี่แหละ เปิดเทอร์โบด้วย มา อุ้ย อุ้ย เออ อ้าวมาแล้วมาแล้วสวย ตรงนี้เคสวย40บาทเรียบร้อยตรงนี้ไปที่คูณ11แล้วแล้วก็หยุดตรงคูณ11 598บาทสวยๆทุกคนดอกนี้ ถือว่าเอาคืนที่อ๋อเอ้านี่ bet 9ทุกคน เอ้าตะกี้ผมปรับ bet 8ไม่ใช่หวะ คนดูคงด่าในใจแล้วอะไรของมึงเนี่ยหมา ไม่เป็นไรทุกคนนะ9ก็ถือว่าก้าวหน้าแล้วกันก้าวนงก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก้าวต่อไปนะครับทาเคชิ รอดหรือเปล่าเนี่ยสวยงาม198บาท แล้วก็ถือว่ามาดีนะ คอมโบโอเคแล้วนะ โอ้ 1,000 แล้วอะเฮ้ยโดน 1,000 แล้วอะสวยดิ เฮ้ย เอาเรื่องจัดเลยแล้วนะ มาโอ้คอมโบไม่เกลี้ยงไม่เกลี้ยงไม่เกลี้ยง ยังมีอยู่ยังมีอยู่2บาทจัดไป เฮ้ย ดอกเดียวฟรีเกมเหรอ ฟรีเกม bet 9ด้วยทุกคนขอละไหว้แล้วรอบนี้ขอดีๆเลยแล้วกันตัวทองเยอะอย่างเงี้ย มา ไอ้10แถวแรกโอ้โหไม่ได้ตัวทอง แต่ชอบอารมณ์ที่มันเหมือนมาจอง2นะส่วนตัวชอบอารมณ์ที่มันเหมือนมาจอง2อะ คือคอมโบอะไรอย่างเงี้ยมาดีมากๆนะคุณนะ มา ยังไม่เกลี้ยงยังไม่เกลี้ยงทุกคนนะคอมโบยังมีอยู่ในฟรีเกมสวยงามมากแตกมาตรงนี้200กว่าบาทแล้วสวยแตกมาอีก คูณ12แล้วตอนนี้นะไม่รู้ว่าคูณที่สุดมันไปเท่าไหร่น่าจะ15ป่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน มาแล้ว14สวย15เรียบร้อยอุ้ย16มี ไปต่อ57หรือเปล่าอุ้ยไม่ได้เว้ย แต่ก็ประมาณนี้ถือว่าดีมากๆนะฟรีเกมจัดเข้าไปที่444บาทแล้ว ก็สำหรับในการคอมโบนี่ จะเรียกว่าดี ก็ไม่เชิงทุกคนนะ แต่ก็ต้องดูอุ้ยอันนี้ดีของจริงอันนี้ดีของจริง915ตะกี้ยังแบบลังเลไงเพราะว่ามันจ่ายมารอบละร้อยละร้อยละร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้โอ้โห 1,388 บาททุกคนนะพอเลิกจบเลยทุกคนได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะ
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
2,475.70 สตางค์ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ตัวกลุ่มประธานลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย